สวัสดีค่ะน้ำมนต์ค่ะ
สวัสดีครับน้ำมนต์ครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
ค่ะมาตามแนวทางกับน้ำมนต์ค่ะในงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปฝากท่านผู้ชมทางบ้านอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับ
งวดที่ผ่านมาค่ะท่านผู้ชมงวดวันที่หนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขน้ำมนต์เข่าค่ะ สี่สองเนาะค่ะ น้ำมนต์นี่เพิ่นฝันค่ะท่านผู้ชมเพิ่นฝันว่า เพิ่นได้ขับรถจากของนี่ละเพิ่นว่ารถกระบะเนาะค่ะขับถอยออกถอยเข่าอยู่หน้าบ้านเพิ่นเพิ่นว่า อายุเพิ่นเข่าค่ะ สี่สิบสอง ปีเนาะค่ะ เข่าตรงๆเลยค่ะท่านผู้ชม สี่สิบสอง อายุน้ำมนต์เนาะค่ะ
ครับ
ค่ะ แล้วแนวทางงวดนี้ค่ะงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่น้ำมนต์เพิ่นว่าเพิ่นฝันล่ะค่ะ ฝันต่อวีกต่องวดเพิ่นว่าค่ะ ฝันแนวใดคะน้ำมนต์เว้าสู่ฟังหน่อยค่ะ
ฝันว่าขี่รถไปนำทาง ขี่รถไปนำทางน่ะเห็นไข่วางอยู่กลางทาง ก็ลงไปจับเอาไข่จอดรถได้ก็ลงไปจับเอาไข่ ไข่สองหน่วย
ค่ะ
จับเอาไข่ขึ้นมาก็มาถามผัวว่าเฮ้ยไข่อิหยังนี่ว่าซั่นไข่อิหยังแล้วมาวางอยู่กลางทาง แต่บ่ฮู้ว่ามันเป็นไข่อิหยัง
ค่ะ
แต่ว่าก็ถามผัวผัวก็ว่าบ่ฮู้แต่เจ้าของนั่นคิดว่าไข่แขบ่มันอยู่กลางทางบ่ว่าข้างทางมันก็มีแม่น้ำอยู่นะ
อืม
ก็เลยลงไปจับเอา คิดว่าเป็นไข่แขนั่นล่ะคิดว่า
ค่ะ
จับได้ไข่มาสองหน่วย
ไข่สองหน่วย
ไข่สองหน่วย
แม่น
เฮี้ยงกันลองซ่องเลยบ่คะ
เฮียงกันลองส่องอยู่กลางทางเลยจั่งว่า
อืม มันจังไดต่อในความฝัน
บัดนี้จับขึ้นมาแล้วถามผัวแล้วว่าเป็นไข่อิหยังเพิ่นก็บ่ฮู้ก็เลยว่าฮ้วยคิดว่าเป็นไข่แขแล้วก็เอาไข่น่ะมาใส่รถใส่รถจักแม่นรถผู้ใดบ่แม่นรถเจ้าของดอกจักรถไผหยังวะ
อืม ค่ะ
ขี่ไปขี่ไปปีเจ้าของแหละเห็นผู้เดียวไข่นะไข่อยู่กลางทาง
สีไหนไข่
ไข่สีขาวไข่หน่วยบักใหญ่
ไข่สีขาว อืม
ก็เลยลงไปจับเอา จับเอาไข่
ค่ะ
จับเอาไข่ขึ้นมา ขึ้นมาก็มาใส่รถแหล้วบัดนี้ก็ไปขับไปต่อ
มัน ค่ะ
ไปบัดนี้จักไปจอดอยู่ไสบัดบ่ฮู้เลย เอาไข่นั่นไปลงไว้ในน้ำปล่อยลงเอาไข่น่ะลงน้ำจักแม่นไปทางไหนจักมันอยู่หม้องใดบ่ฮู้
เอาไข่ไปไว้ในน้ำ
เอาไข่นั่นไปไว้ในน้ำขับไปประมาณไกลเติบอยู่ดอกบัดนี้จักไปฮอดไสแล้วว่าเอาไข่ลงไปปล่อยก่อนว่าซั่นแบบไข่น่ะสองหน่วยเอาลงไปวางไว้ในน้ำ
อืม
ค่ะ
ไข่นั่นไปวางไว้ในน้ำหยังวะ
บ้านจังไดต่อในความฝัน
บ้านก็ขับรถไปอีกก็หูเมื่อขึ้นก็หูเมื่อเลยบาดพอเอาไข่วางลงในน้ำมันก็หูเมื่อขึ้นมาก็ห่วยมันฝันตอนนี้ว่ะ
อืม แต่บ่ฮู้ว่าเป็นรถไผแม่นบ่
บ่ฮู้ว่ารถไผ
บ่แม่นรถเจ้าของ
บ่บ่แม่นรถเจ้าของ
อืม
น้ำนี่แม่นน้ำแม่น้ำหรือว่าเป็นคลองน้ำหรือว่าเป็นจั่งใดน้ำมนต์
เป็นสาข้างทาง
อืมเป็นสา
สาข้างทางอืม
สาน้ำ
แม่นสาข้างทาง
สาน้ำบาดนี้แนวทางสิไปตัวใดเนาะบาดนี้แนวทางบาดนี้
อืม
ห่วย
น้ำมนต์
ถ้าว่าแนวทางเด้อตามที่ของน้ำมนต์น่ะ
คิดว่า ถ้าฝันแนวนี้
มือก็ห้า
ครับ
จับก็เจ็ดเนาะ ไข่สองหน่วยก็ศูนย์แหล้ว
อืม
อืม
มนต์มักห้าเจ็ดศูนย์แหล้ว
ห้าเจ็ดศูนย์เนาะห้าเจ็ดศูนย์
ห้าเจ็ดศูนย์
แม่น ห้าเจ็ดศูนย์
ห้าเจ็ดศูนย์
ไปตัดเลนเอาเนาะ
ตัดเลนเอา
ครับ
ค่ะ
อืม
ห้าเจ็ดศูนย์น้ำมนต์ให้ไปตัดเลนเอาค่ะท่านผู้ชม
แม่น
สองตัวนี่มีบ่
สองตัวนี้มักเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดแหล้ว
เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดเนาะสอง
เจ็ดศูนย์หนึ่งเจ็ด
แม่นจ้ะ
ตัวน้ำมนต์มากเพิ่นว่าค่ะ
ครับ
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางต่อวีกต่องวดเนาะ
ค่ะ
ที่มาตามน้ำมนต์ให้กับท่านผู้ชมทางบ้านค่ะก็รอโค้งสุดท้ายอีกเทื่อนึงเนาะมาตามให้กับท่านผู้ชมอีกเทื่อนึงค่ะ
ค่ะ
น้ำมนต์มีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
บ่ค่ะ บ่มีหยังเพิ่มเติมดอกค่ะ
ค่ะแต่ว่าถ้าไผอยากได้อายุของน้ำมนต์ก็สี่สิบสองปีเนาะออกไปแล้วออกไปงวดว่างหันนี่ค่ะ
ค่ะสี่สอง บ่แน่งวดหน้าอาจออกสองสี่ก็ได้เดะ
อืมอาจจะออกตัวกลับเนาะ
ค่ะน้ำมนต์ว่าบ่แน่อาจออกตัวกลับก็ได้เพิ่นว่า
จ้าอาจออกตัวกลับก็ได้
เพราะว่าน้ำมนต์นี่ไปเอาไข่เนาะในความฝันได้ไข่ค่ะ
ได้ไข่สองหน่วย
จ้า
ค่ะกติดอายุไว้นำอีกครั้งหนึ่งเนาะน้ำมนต์เนาะกันไว้ค่ะ
ค่ะ กันไว้
ค่ะค่ะนี่ก็เป็นแนวทางค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของน้ำมนต์ค่ะ
ครับ
ในงวดวันที่สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับน้ำมนต์สุขุสุขคนค่ะค่ะขอบคุณน้ำมนต์ได้หลายค่ะบ่แพงแนวทางขอบคุณค่ะแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของน้ำมนต์ค่ะในงวดวันที่สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะน้ำมนต์นี่เพิ่นฝันค่ะท่านผู้ชมฝันว่าเก็บไข่ได้เพิ่นว่าหน่วยบักใหญ่สองหน่วยเพิ่นว่าแต่บ่ฮู้ว่าเป็นไข่หยังเพิ่นว่าในความฝันเนาะค่ะขับรถไปเพิ่นว่านั่งรถไปแล้วไปพ้อไข่อยู่กลางทางเพิ่นว่าค่ะแต่บ่ฮู้ว่าเป็นไข่หยังหน่วยสีขาวหน่วยบักใหญ่เพิ่นว่าเพิ่นก็เลยลงจากรถแล้วไปเอาไข่ตัวนั้นขึ้นมาใส่รถไว้แต่ว่ารถนี่บ่ฮู้ว่าเป็นรถไผเพิ่นว่าบ่แม่นรถเจ้าของเพิ่นว่าที่นั่งไปเนาะค่ะแล้วก็ขับรถไปต่อเพิ่นว่าสักพักหนึ่งก็จอดรถอีกแล้วก็จับเอาไข่นี่ลงไปไว้ในน้ำเพิ่นว่าค่ะแล้วก็กลับขึ้นมาทั้งรถแล้วก็หูเมื่อเพิ่นว่าค่ะในความฝันเนาะค่ะน้ำมนต์นี่ก็เลยได้ตัวเลขมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านค่ะตัวเลขก็คือห้าเจ็ดศูนย์เนาะค่ะเป็นเลขตีจากฝันเพิ่นว่าค่ะห้านี่เป็นมือเพิ่นว่าเจ็ดนี่เป็นจับเพิ่นว่าศูนย์นี่เป็นไข่เพิ่นว่าเนาะค่ะเพิ่นก็เลยตีให้เป็นห้าเจ็ดศูนย์เพิ่นว่าค่ะส่วนอายุของน้ำมนต์นี่สี่สิบสองปีค่ะออกไปแล้วเนาะค่ะแต่ว่าโบแน่ฝันแนวนี่อาจสิกลับมาออกเลขอายุเป็นตัวกลับก็ได้เพิ่นว่าค่ะอาจสิออกเป็นสองสี่ก็ได้ก็บ่แน่เพิ่นว่าค่ะเพิ่นก็เลยให้ติดเลขอายุสี่สองไว้นำเพิ่นว่าค่ะส่วนห้าศูนย์
ขอบคุณครับขอบคุณนะ
ห้าเจ็ด เจ็ดศูนย์นี่เป็นเลขตัดเลนเนาะค่ะจากเลขห้าเจ็ดศูนย์เลขสามโตค่ะเอามาตัดเป็นห้าศูนย์ ห้าเจ็ด เจ็ดศูนย์ค่ะแต่ก็อย่าลืมกลับนำในเด้อค่ะท่านผู้ชมกลับนำในกันไว้ค่ะค่ะนี่ก็เป็นแนวทางค่ะเป็นแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของน้ำมนต์ค่ะในงวดวันที่สิบหกมิถุนายนสองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่ค่ะก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับน้ำมนต์สุขูสุคนค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้สาวหนิงก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของสาวหนิงพารวยจงมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนมีโชคมีลาภเฮ่งเฮ่งหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวยถูกรางวัลลอตเตอรี่เบิร์ดสุขูสุคนเด้อค่ะเด้อค่ะสุดท้ายนี้สาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวยได้หาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ